ในหมู่บ้านเล็กท่ามกลางยุคแห่งความสับสน พระนิชิเร็นไดโชนินได้รับหน่อไม้จากศิษย์ผู้มีใจศรัทธา หน่อไม้เพียงกำมือเดียว แต่เปี่ยมด้วยความจริงใจที่ทำให้ท่านมิอาจกั้นน้ำตาไว้ได้ พระนิชิเร็นไดโชนินจึงเขียนจดหมายฉบับหนึ่ง เพื่ออธิบายความจริงแท้ของชีวิตว่า แม้ไม่เข้าใจธรรมะอย่างลึกซึ้ง หากเชื่อและปฏิบัติ ก็ย่อมบรรลุพุทธภาวะได้ ท่านเปรียบว่า ต้นแขมที่งอจะเหยียดตรงได้เพราะอยู่ในดงป่า งูที่ขดจะเหยียดลำตัวตรงได้เพราะอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ เช่นเดียวกันจิตใจของเราที่สับสนและหวั่นไหว หากอยู่ท่ามกลางเพื่อนดี อาจารย์ดี และสัจธรรมที่แท้จริง ก็จะค่อยๆเหยียดตรงขึ้น สว่างขึ้น และสงบขึ้น พระนิชิเรนไดโชนินจึงสอนว่าการติดตามอาจารย์ที่ถูกต้อง และการร่วมมือกับเพื่อนผู้มีศรัทธาในทางธรรม คือหนทางที่ทำให้ต้นแขมแห่งชีวิตของเรา เติบโตขึ้นในท่ามกลางป่าแห่งความดี อาจารย์อิเคดะได้ชี้นำว่า องค์กรแห่งความศรัทธาคือป่าที่ทุกต้นเติบโตไปด้วยกัน ทั้งเส้นด้ายในแนวดิ่ง ระหว่างอาจารย์กับศิษย์ และเส้นด้ายในแนวนอน ระหว่างเพื่อนโพธิสัตว์จากพื้นโลก ได้ถักทอผืนผ้าแห่งความสุข และชัยชนะขึ้นในสังคมมนุษย์ แม้การเดินทางของเราเต็มไปด้วยบททดสอบ แต่ทุกครั้งที่เราเลือกจะยืนอยู่ในแวดวงแห่งศรัทธา และเลือกจะส่งกำลังใจให้ผู้อื่น เรากำลังทำให้จิตใจของเราเหยียดตรงด้วยเช่นกัน จงจำไว้ ไม่ว่าชีวิตจะงอหรือโขดเพียงใด หากอยู่ในป่าศรัทธาอันอบอุ่นนี้ จิตใจย่อมกลับมาตรงได้เสมอ นั่นคือคำสอนแห่งร่างกายและจิตใจของสรรพสัตว์ที่ส่องทางให้เราทุกคนดำเนินชีวิตด้วยความศรัทธาอ่อนโยนและไม่ย่อท้อ